ตอนนี้ผมพ่น แหวนสีเงินองค์รเก้าเสร็จแล้วครับโอ้อันนี้เงาเลย แต่ถ้าพ่นไม่ดีก็จะด้านอย่างเงี้ย เนี่ยไม่เทียบกัน อันล่างจะเงากว่า อันบนแบบพ่นไม่ดีก็จะด้านนะ เดี๋ยวจะปัดเงาอีกแป๊บนึงปัดเงาแหวนด้านบน แล้วก็ วันนี้ทิ้งไว้ให้แห้งสนิทเลย สีก็จะแนบเข้าไปกับงานอีก โอเคก็อย่าปัดเงาเลยครับ แหวนนี้ไม่เงา โอเคครับแหวนนี้เงาเลยครับ ปัดเงาแป๊บนึงครับ โอเคองค์รอเก้าเงาฟิ้งขึ้นมานะครับ เพราะว่า ตรงร่องยุบลงไปเราจะลงยานะครับ โอเคครับ แล้วก็ มีสองวงที่พลาดนะครับ คือแว่นนะเล็กมากเท่ากับเส้นผมนะ แว่นท่านหลุดไปนะครับเนี่ย แต่ก็ดูเป็นเขาโครงแว่นอยู่ครับ ถ้าไม่คิดมากก็ขอบูชาไปได้นะครับ มีสองวง อีกวงหนึ่งไม่มีเลย ไม่มีแว่นเลยมั้งนะ นะครับ แต่เล็กมากอะมองไม่แทบไม่เห็นนะ นะแว่นไม่มีโครงแว่นมีมีโครงแว่นขึ้นมาแค่ลางๆนะครับ แต่ดูรู้ว่าเป็นองค์รอเก้านะครับ นะครับ มีสองวงนะครับ นอกในขึ้นหมดเลย นะครับ ขึ้นนะชัด เหมือนมีใย โอเคครับโอเคครับผมปัดเงาอะนะ แหวนไม่เงา ให้องค์ละเงาให้ให้องค์ละเก้าเงาก็พอแล้วครับ เดี๋ยวผมเทียบอันไหนเงา อ๋ออันล่างเงา อันบนไม่เงา โอเคครับ ผมพ่นปัดเงาอีกแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ทิ้งไว้ทั้งวันเลย ตากแดด ครับ โอเค <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจบงานแล้วทิ้งแล้ว ก็ เดี๋ยวไปปั้นทีดีกันต่อ เดี๋ยวปัดเงาแป๊บหนึ่งครับ ใครสนใจแหวนติดต่อมานะครับ ราคาเริ่มต้น คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อย่าคิดว่าแพง ราคาค่าบูชาเป็นของคุณเลย คุณคิดเอาเองเลย จะให้น้อยกว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ต้องมีเลขเก้าอยู่ด้วย คิดราคาเอาเองเลย ห้ามเดือดร้อนกับตัวเอง แล้วก็อยากให้มากกว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้องมีเลขเก้าอยู่ด้วย ห้ามเดือดร้อนกับตัวเองนะครับ ราคาเป็นของพวกคุณแล้ว คิดเอาเองเลย ห้ามเดือดร้อนกับตัวเองเป็นหลักนะครับ เพราะว่าอยู่แบบพอเพียงครับ องค์ละเก้า คุ้มครองทุกคนนะครับ แหวนนิ้วนิ้วชี้นะครับ อยากได้นิ้วไหนก็ติดต่อมานะครับ แต่ถ้าเกิดบูชาไฟล์ผมมาอยู่ที่หมื่นห้านะครับเพราะคุณได้ไฟล์ไปแล้วคุณก็หล่อได้ตลอดเลยเพื่อไปหล่อเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริด เป็นแก้วเป็นไม้เป็นดินเผาได้หมดเลยนะครับได้ไฟล์ผมไปไปแกะไม้แกะหินแกะเหล็กได้หมดเลย แค่ค่าบูค่าบูชาเงินเดือนเงินเดือนเดียวของพนักงานขั้นต่ำนะครับหมื่นห้านะ แล้วคุณใช้ได้ตลอดชีวิตคุณตายไปแล้วเกิดมาใหม่ก็ยังไฟล์ก็ยังอยู่ ใช้ได้ยันชั่วลูกชั่วหลานเลย เนี่ยอยากให้ห้างทองขอบูชาไปเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างทองนะครับ ไปหล่อเป็นทอง ได้ไฟล์ผมไปแล้วก็เป็นหล่อแว็กแล้วก็เข้าเครื่องจิวเวลรี่เลยกดปุ่มคอยเวลา ออกมาจากเชิงเทียนครูก็แค่ตัดออกแล้วก็ ขัดนิดหน่อยแล้วก็ได้ออกมาเป็นอย่างนี้เลยพอเครื่องหล่อจิวเวลรี่เก็บละเอียดได้อย่างนี้เลยนะครับ โอเคแต่ถ้าเกิดเป็นโรงหล่อมือเขาก็จะหล่อไปธรรมดาแล้วเขาก็ใช้ โฟดอมสว่านเล็กค่อยๆจี้เก็บครับผม การทำมือจะยากกว่าเครื่อง หล่อสมัยใหม่นะครับก็ได้หมดนะคนโบราณยังเก็บได้เนี้ยบกว่าเครื่องก็มีนะ มันแล้วแต่นะครับคนที่เขาชอบเป็นช่าง โดยตรงอยู่แล้วเขาก็นั่งเก็บ เก็บเนี้ยบยิ่งกว่าเครื่องจักร แล้วแต่แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ลงหล่อจิวเวลรี่กันทั้งนั้น โอเคครับไม่ต้องเสียเวลากดปุ่มแล้วคอยเวลาอย่างเดียวเลย มีแค่ไฟล์โอเคครับผมไปแล้วอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรี แด่ร้านพุทธศิลป์ สาม ดี คุณนนทบุรีรับสอนรับงานศิลปะครับเดี๋ยวปัดเงาแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาปั้นแหวน ตาบินยายเป้กันต่อโอเคครับอยู่สวนหาเก้าเหรียญข้อหอมลพบุรีแต่ร้านพุทธศิลป์ สาม ดี คุณนนทบุรีรับสอนรับงานศิลปะศูนย์เก้าสองสี่แปดห้าสี่เก้าสามห้ายุภูมิแม่งเหล็กเนาะครับไปแล้ว ชอบงานติดต่องานมานะครับชอบงานไหนดูงานผมทางอินเทอร์เน็ตแต่เกมเยอะหน่อยนะครับเล่นเกมก็ได้นะครับ ก็ทีดีมันทำได้ทั้งหนังทั้งเกมผมก็ทำแม่งหมดเลย <laughs> สนุกไปกับศิลปะครับ องค์ละเก้าคุ้มครองครับ แต่ถ้าเกิดไม่พ่นจะ ดูแบบซอฟต์นุ่มกว่านะครับพ่นก็อีกอารมณ์หนึ่งนะ ขนาดแหวนชำรุดไอ้ขนาด แว่นชำรุดนะครับขอองค์ละเก้าพอครับสนใจติดต่อมานะครับตอนนี้มีสีทองสีเงินแล้วก็มีไม่ลงสีนะครับเดี๋ยวต่อไปจะมีลงยานะครับ องค์ละเก้าคออีกแบบพอเพียงครับมีความสุขกันทั้งโลกเลยรักกันมากๆครับ